จุดสำคัญคือ แผนที่คุณวางตั้งแต่ต้นน่ะรักษาวินัยไว้ก่อนนะงั้นแนวตอนนี้เนี่ยจุดที่เราวางไว้ให้มันมีวินัยกับมันแล้วกันแล้วก็มองเป้ากับความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าบางคนบอกไม่ได้งั้นฉันซื้อนี่แหละซื้อ 1,601 จุดหลุด 1,600 stop loss เลยทำอย่างนั้นก็ได้แต่โอกาสที่คุณจะโดนกิน stop มันเยอะนะ ถ้ามันยังไม่ได้แนวที่เหมาะสำหรับหุ้นตัวนั้นอ่ะ เราแค่ไม่เทรดอาจจะดีกว่านะ
เราควรจะตั้ง stop ให้มันชิดๆจุดเข้าซื้อมากขึ้นสักหน่อยหรือเปล่าในภาวะตลาดแบบนี้มันจะ safe มากขึ้นไหมครับอาจารย์เปรมสุขครับ
โอเคก็มันก็ต้องมองทั้งสองตัวสองมุมนะครับถ้าผมบอกเอาเซตเป็นตัวสมมติว่าคุณเทรด TFEX ก็ได้ถ้าคุณบอกว่าเรามองสัก 1,600 เป็นแนว support สำคัญแนวด้านล่าง high เก่ามาสัก 1595แล้วถ้าเป็นผมก็ยึดตามแนวเนี้ยลงมาสัก 1,600 ซื้อนะ ถ้าต่ำลงมาสัก5จุดเป็นแนวเขาเรียกนะ ลดความเสี่ยงไปแต่ถ้าถูกทางอ่ะคุณตอนนี้คุณ loss ของคุณแค่5จุดในกรณีที่เราผิดถูกไหมเราเสีย5จุดแต่ถ้าได้เมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกัน 1,600 ไม่หลุดถ้ามันเด้งมาจะได้สัก 1,630 มันโอเคคุณเสีย5คุณได้30จุดถ้าเป็นตามภาพนี้นะมันก็ยังมีโอกาสตามนั้นงั้นก็คงใช้วางแนวประมาณนี้งั้นจุดสำคัญคือ แผนที่คุณวางตั้งแต่ต้นน่ะรักษาวินัยไว้ก่อนนะบางครั้งเนี่ยการ save ตรงนี้5จุดไปแล้วคุณถอนตัวออกไปก่อนเพื่อไปรอรับในแนวถัดไปเช่นบางคนบอกหลุด 1,600 ไปซื้อ 1,580 เลย งั้นก็หลุด 1,600 1595 คุณคัดคุณเสียไป5จุดแล้วไปรับใหม่ที่1580เนี่ยคุณได้ทุนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมต้อง20จุดนะหักส่วนต่างที่คุณจ่ายค่าลดความเสี่ยงไป5จุดคุณได้ต้อง15จุดมันก็ใช้ทีละช็อตงั้นแนวตอนนี้เนี่ยจุดที่เราวางไว้ให้มันมีวินัยกับมันแล้วกันแล้วก็มองเป้ากับความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าบางคนบอกไม่ได้งั้นฉันซื้อนี่แหละซื้อ 1,601 จุดหลุด 1,600 stop loss เลยทำอย่างนั้นก็ได้แต่โอกาสที่คุณจะโดนกิน stop มันเยอะนะอันนี้ก็ต้องบอกคือคุณ
มันชิดไป
มันชิดเกินไปครับบางทีผมบอกว่าตั้ง1601หลุดมาช่องนึง stop แล้วคุณเอาหวังเป้าเท่าไหร่ล่ะ 2-3 ช่องออกอันนั้นคุณพนันนะครับเหมือนกับเราโยนหัวก้อยอ่ะถ้าผิดทางมันเสียช่องนึงถ้าถูกทางได้2ช่องอันนี้แล้วแต่ละแต่ถ้าดูตามแนวยึดตามแนวก็ประมาณนี้แล้วกัน 1,600 1595 ที่เป็น high เดิมถ้าหลุดแสดงว่าไม่ใช่ละก็จำกัดความเสี่ยงไว้ก่อนแต่ถ้ายังยืนได้
ครับ
upside มันพอมีสักข้างล่าง1605 16 1,600ขึ้นไป 1,630เนี่ยพอเล่นได้ละ downside กับ upside มันพอให้ส่วนต่างกันก็เอาเป็นตัวหุ้นด้วยก็บางครั้งบอกระวางแนวไว้แล้วก็จุดที่สำคัญที่สุดส่วนหนึ่งเลยนะบางครั้งเนี่ยถ้ามันยังไม่ได้แนวที่เหมาะสำหรับหุ้นตัวนั้นอ่ะ เราแค่ ไม่เทรดอาจจะดีกว่านะคือบางคนแบบไม่ได้ไปฝืนเนี่ยคือเนี่ยเกี่ยงใหม่นิดอีกหนึ่งอีก3ช่องจะมาถึงแนวรับที่เราวางจะได้ทำตามแผนได้พอไม่ใช่ไปซื้อที่จุดสูงขึ้นพอซื้อแล้วมันไม่ขึ้นไงแล้วลงมาถึงแนวที่เรารับแล้วไปโดน
อืม
stop loss อีกทีกลายเป็นว่าแผนผิดหมดก็บางครั้งอาจจะดูหลายๆตัวประกอบกันคือถ้ามันไม่ได้ลองไปดู choice อื่นไหมคือแผนที่วางไว้อยากให้ครบทั้งรับ stop loss แล้วก็เป้าหมายนะครับไม่อยากให้ไปถึงเวลาแล้วไปเปลี่ยนหน้างานเช่นเช้านี้มันไม่ยอมโอ้โหทำไมอยู่ดีๆ bid มาหนาเลยเอาเกี่ยงซื้อราคาเพิ่มขึ้นไป 2-3 ช่องแล้วกันคุณลืมแผนที่คุณวางไว้พอมันไม่มีแผนปั๊บเหมือน เอาเมื่อเรื่องอะไรนะดีใจกับคุณยุทธนากับแมนยูด้วยครับคุณรู้สึกกลับนะคุณต้องมีแผนเนี่ยต้องประมาณนั้นถูกไหมคุณจะเล่นยังไงจะอะไรยังไงถ้าเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยมันก็จะได้วางแผนได้ง่ายขึ้นอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงคือ มีแผนไว้ก่อนยึดตามนั้นนะอย่างน้อยๆถ้าผิดทางเนี่ยคุณจะได้ไม่เสียใจว่าเอ้ยคุณออกเพราะแผนอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบซื้อไปแล้วอ้าวไม่ใช่ตามที่เราคิดถือไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันก็เด้งบางครั้งไอ้โอกาสที่มันเสียไปนี่อาจจะเป็นปีนึง2 ปีหรือไม่กลับมาอีกเลยก็ได้แค่ณวันที่เราผิดแผนที่เราวางไว้เองแท้ๆกันเองครับผม
อืม ครับ สำหรับท่านที่สนใจหลักสูตรล่าสุดของเราเจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal โดยท่านอาจารย์ป๊อปครับคุณชาญชัยพันธาธนกิจ สอนสดนะครับ นะ8 15 22 และ 29 กันยายนนะ19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีสนใจเชิญนะครับสมัครวันนี้ครับได้รับหนังสือลงทุน 1 เล่มเล่มนี้ดีมากครับเล่นหุ้นให้รวยกำไรอย่าใช้ใจนำสมองครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับนะช่วงนี้นะครับมีทั้งคอร์สใหม่แล้วก็โปรคอร์สย้อนหลังโปร9เดือน9ครับในราคาพิเศษรับส่วนลดเพิ่มอีก 9% เพราะว่าเป็นโปรวันที่9เดือน9นะเพียง9วันเท่านั้นนะครับนะตั้งแต่วันที่1ถึง9กันยายนแต่ของสมนาคุณมีจำกัดนะสมัครก่อนก็สามารถเลือกได้ก่อนนะครับ และนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปร1+1 ปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสมบวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับอันนี้เป็น Basic Technical 1+2 อันนี้ก็ฮอตตลอดการเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลยนี่โปรคู่ย้อนหลังโปร1+9 ปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical 001 บวก 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากนะครับเลือกรับหนังสือ 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปร2บวก8ครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับ2บวก8เลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับและนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษโปร3บวก4และเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มนะครับเลือกได้เลย Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับนี่5บวก7ครับลงทุนแนว VI บวกทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับสนใจเชิญนะครับ ส่วน MP Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ XL ไม่ต้องรอนะครับสั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับเชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ